สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ลูกโคราชมาแล้วครับผม ช่วงนี้ก็มาอยู่ในช่วงของเริ่มต้นของโควิด คลื่นลูกใหม่นะฮะ เราอย่าไปคิดมันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีโมเมนต์เลยครับ ไม่มี เขาเรียกอะไร ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยครับ วันนี้จะถ่ายให้ดูรถที่สะสมนะครับผม 115 นะครับ 115 เนี่ย ล่าสุดเอาไปเล่นข้างนอกครับ ใส่ดินครับ หนักเกินไป หูดำหักครับ หูดำหัก ตอนนี้ก็หักครับ ตอนนี้เนี่ยมันโยกได้แล้ว แต่ก็ยังพอได้ครับ ยังพอได้อยู่ หูดำหักนะครับผม เจ้าคุณปู่นะครับ เจ้าคุณปู่เนี่ย ที่เห็นว่าล่าสุดเนี่ยมีคานหน้า คานหน้าที่แบบเลี้ยวได้นะครับ จริง ๆ แล้วอะผมมีโปรเจกต์ก็คือเนี่ยอยู่ข้างหลัง ผมคิดเอาความคิดส่วนตัวแล้วก็มั่วๆไปนะครับ ว่ามันจะเป็นบังคับได้ แต่ว่าแผงวงจรอะแผงวงจรมันขาด ผมก็เลยไม่ได้ทำ แต่ว่าใส่คานหน้าไปแล้วนะครับ ใส่คานหน้า ก็คือถ้าแผงวงจรต่อได้ก็คือจริง ๆ ก็เลี้ยวได้อะไม้จิ้มฟันนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ไม้จิ้มฟันเอาไว้ค้ำดัม ดัมของคุณปู่เนี่ยก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็บอกดัมอยู่ข้างล่าง เนี่ยมันก็จะมีมอเตอร์ ผมแปลงนะครับ แปลงใส่มอเตอร์แบบนี้นะ เอาตามความรู้สึกความเข้าใจของตัวเองนะครับ ก็สวมๆไว้แบบนี้ครับ คุณปู่นะครับ ของคุณปู่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากการที่คิดว่าอยากจะทำให้มันบังคับได้นะครับ ตัวพ่วงก็เหมือนเดิมครับ ยังสมบูรณ์แบบเหมือนเดิม 115 ก็หูดำหัก เจ้าเมกาก็ยังหล่อเฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิมนะครับ ยังหล่อเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็หล่อๆนะครับ ก็ซูโม่ ซูโม่ก็เหมือนเดิมครับผม ดูแลรักษากันไปนะครับ ล็อกกี้ก็น่าจะเป็นล็อกกี้หกล้อที่สมบูรณ์ที่สุดในทีมแล้วนะครับ อ่ะ อีกคันหนึ่งอีแตนนะครับ อีแตนนี่ก็เปลี่ยนแปลงเป็นรถน้ำบ้าง เป็นรถสูบสิ่งปฏิกูลบ้างนะครับ นู่นนี่นั่นทั่วไป คันเหลืองของเรานะครับ คันเหลืองก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์แบบครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่องอะไร อุ๊ย ช่างครับ ช่าง ช่างครับ ช่างครับ ช่างหาอะไรตัวไหนอยู่ครับ นี่ครับก็เป็นกันชนนะครับ กันชนของ อุ้ย ช่างหักทำไมครับ <laughs> ช่างหักแล้ว ช่างหักบาร์ roll bar ไว้แล้ว หักแล้วครับ เดี๋ยวไม่หักครับ ไม่หักเนาะ เก็บไว้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นพวกกระบอกดัม ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกระบอกดัมของเจ้าคุณปู่นะครับ อันนี้เป็นกระบอกดัมของซูโม่227 ตอนที่ยังเป็นกระบะดัมอยู่นะครับ ก็อะไหล่ก็จะอยู่นี้ พวกเพลาพวกอะไรก็อยู่ทางนี้ อันนี้ก็เป็นคอกอันเก่า เป็นกระบะคอกอันเก่าของอีแตนครับ ก็จะเก็บไว้ประมาณนี้นะครับ ลูกๆก็จะมาเล่นประจำ อันนี้ก็เป็นเครื่องนะครับ เป็นเครื่องอีแตน เป็นเครื่องอีแตนของ เป็นของอีแตนนะครับ เป็นของอีแตนรถน้ำนะครับ เครื่องตัวเก่า อันนี้เป็นฝาท้ายครับ ฝาท้ายของอีแตน
ไม่ใช่
นี่สวยๆเลยนะครับ
มันไม่ใช่ มันคือของ FD ตัวที่เราเคยมีอ่ะ
เป็นของอัน ไม่ใช่ลูก อันนี้ไม่ของอีแตน อันนี้ของอีแตน นี่ฝาท้ายของอีแตน
มันเหมือนกันมากอ่ะ
อันนี้เป็นฝาท้ายของ 115 จริงๆเป็นฝาท้ายของ 115
เพราะมันเหมือนกันมากอ่ะ
แต่ว่าของ 115 เนี่ย เปลี่ยนไปใส่ของเจ้าคุณปู่ มันไซส์เดียวกันนะครับ ไซส์เดียวกัน นี่ครับ ก็เป็นเครื่องของอีแตนนะครับ ก็ข้างล่างสุดเนี่ย ชั้นล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นอะไหล่นะครับ เป็นพวกอะไหล่ ก็จะรกๆหน่อยครับ อันนี้ก็จะเป็นยางกันฝุ่นนะครับ เนี่ยยางกันฝุ่น ยางกันฝุ่นนะครับ ก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ ก็อยู่บ้านกับลูกๆครับ ตามลำพังครับ
ใช่
แม่เขาก็ไม่อยู่นะครับ ก็อยู่กันไป นี่นะครับ ล็อกกี้ โอ้ยหล่อๆครับ หล่อๆ อวยรถตัวเองไปครับ
และก็ถ่ายรูปอันนี้ด้วย
ถ่ายรูปอันนี้ด้วย นี่พอถ่ายแล้วเป็นไง
และพ่อต้องบอกว่าอันนี้ของลูกลูก
เออคันนี้ของลูกบูมครับ ของลูกบูม
ยกเรือเกลือข้างหลัง
เออ แล้วคันเขียวนี่ก็ของลูกเบิร์น
ใช่ แล้วก็สีฟ้าจะเป็นของพ่อ
115 สีฟ้าของพ่อ แล้วก็สีฟ้าข้างบนนู่นก็จะเป็นของพ่อรถพ่อ
อันนี้ก็เป็นของผม
อันนี้ก็เป็นของลูกบูม อันนี้เป็นของลูกเบิร์น
ใช่
แต่ว่าพ่อดูแลก่อน ให้พ่อดูแลก่อน ไม่งั้นพังหมดครับผม
ใช่
อันนี้ของใครครับ
พ่อ อันนี้ก็
อันเนี้ยของใครครับ
แม่
ของแม่
อันนี้ของผม
แมคโครของพี่บูม โอเคครับ อัปเดตกันประมาณนี้นะครับผม ก็บังฝุ่นเนี่ยผมสามารถหาได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าผมจะทำเป็นเชิงพาณิชย์มันจะมีค่าส่งที่อาจจะดูรุนแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าส่งจากนอร์เวย์ไปไทยเนี่ย ผมอยากส่งมากๆเลย อยากส่งมากๆเลยนะครับ ก็ลองติดต่อใต้คลิปลงมานะครับเผื่อเราจะมีทางแก้ปัญหา หรือว่า ไอเดียในการส่งที่มันคุ้มค่ามากที่สุดนะครับผม ก็เนี่ยครับมาจากก้อนใหญ่ก้อนใหญ่นี่ก็น้ำหนักก้อนใหญ่จริงๆเนี่ย มีถึง4 กิโลนะครับ อันนี้ผมตัดแบ่งมาแล้วตัดแบ่งไว้แล้วนะครับ ม้วนหนึ่งเนี่ยม้วนหนึ่งอย่างนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ รถ ผมตีว่าเอาใช้แบบคุ้มๆเลยแบบใส่บังฝุ่นยื่นๆเลยเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก5 คันได้เลย5 คันได้เลยนะครับม้วนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ บังฝุ่นจะเงานะครับอันนี้เป็นด้านนอกนะครับด้านในก็จะเป็นสีด้านๆนะครับ เคยถ่ายรีวิวไปแล้วนี่อันนี้ผมใช้ด้านนอกนะครับ โทษทีครับใช้ด้านใน มันจะด้านๆหน่อยแต่อันเนี้ยเงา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 เลย เงาเงาใช้ด้านนอกนะครับ นะครับผมนะ โอเคครับก็มาพามาส่องดูที่เก็บรถสะสมนะครับของกระผมเอง ฝากน้องๆเพื่อนๆพี่ๆติดตามด้วยนะครับผมกลับมาแล้วครับช่วงนี้เป็นคลื่นลูกใหม่ครับผม ห่างหายกันไปนานนะครับก็ติดธุระปะปังกันไปเรื่อย
และถึงบ้าน
นะครับก็ไม่ได้ง่ายที่จะ มีเวลามาถ่ายคลิปทุกครั้งไปนะครับตอนนี้ก็จะถ่ายติดต่อต่อเนื่องกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับผม ช่วงนี้ก็จะมาบ่อยนะครับผมติดตามด้วยครับสวัสดีครับ